ซื้อน้ำบริเวณด้านบนนะครับ แต่จุดบริการน้ำของเราจะ
ตอนนี้เรายังไม่ถึง ครึ่งทางเลยนะครับเพิ่ง1 โล 17เหลืออีกตั้ง4 โลกว่า เกือบ5 โลครับ โอ้ วันนี้คนมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ตอนแรกว่าตั้งใจไว้2สงสัยได้แค่ยอดเดียวละมั้ง สังเกตเหงื่อได้ครับ สู้ๆ ครับ
เฮ้
ครับ สู้ครับ สู้ครับ
เคยมาแล้วสนามนี้ไม่ตื่นไม่ตื่น
สวัสดีครับ
มีใครสนใจลูกอมมะขาม บอกได้ เม็ดละ20
ขายของก็มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สู้ครับ
ขอบคุณครับ
ให้ทายว่าเราเจอใคร แวบ เจ้าสาวที่กลัวฝนมาครับผม เฮ้ อุ้ย
จะเป็นวิดีโอที่สวยงามมากเลยนะพี่
ครับ สู้ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ่ายช่องเหมือนกันเลย
ให้น้องถ่ายช่องนะครับ สู้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สู้ครับ ไปครับ
ไปค่ะเดี๋ยวตัวเองจะหยุดต่อ
<laughs>
จะเอาที่
ไปแล้วครับ ให้เหนือ300แล้ว
ไม่อยาก ชะโงกมองทางข้างบนเลยอะ
มองต่ำไว้ครับ
9 ต่อ 9ครับจะได้ไม่เหนื่อย ถ้ามองข้างบนมันจะท้อ
ครับเรามาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะครับ เนิน300จุดไฮไลท์ของเขาวงพระจันทร์ เอาฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวก็ถึงยอดแล้วค่ะ เห็นท้องฟ้านิดๆแล้ว
เอาละครับ
อีกนิดนึง
เอาพื้นเลย <laughs> แล้วผมขอภาพวิดีโอครับ
ไปที่นู่นอ่ะนิดเดียวนิดเดียวไม่เห็นถนนที
ยอด300ครับ แต่ดีตรงที่ว่ามีเชือกครับผม มา เรามีเชือก ขึ้นนะฮะ เห็นท้องฟ้าลำไรไหมฮะ นั่นคือสันเขาแล้ว ยอดแรกครับผม ทีมงานคอยให้กำลังใจครับ
สตาฟครับ
สตาฟคอยให้กำลังใจอยู่ครับ
เราเอามาชน GoPro กัน
<laughs> โอ้ย
คุณอู๋ระวังลื่นครับพี่ระวังลื่นครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ถึงยอดแล้วครับพี่นี่ช่างภาพนะครับ
ครับ ครับ
หายใจลึกๆค่ะ พักได้
เสียงหายใจเหมือนแบบ คือต้องการรูปสวยไงประเด็นไหม เลยหอบเลยนะ
รอบสองอะรอบสองมาใหม่ รอบสองเราท่าแบบคลานขึ้นมา
ทิวเขาสวยงาม อากาศโปร่งเห็นทะเลหมอกไหม นู่น สวยงาม
โอ้ใช้วิทยายุทธขึ้นมา
นู่นมีคนขึ้นไปถ่ายรูปด้วย
เราจะพูดให้เราดูดีเราใช้วิทยายุทธขึ้นมา
หนังจีนใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs>
อ้าว ขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้กันเถอะสวยจริงๆนะ
ตอนนี้ เราเจอเสียงเพลงเบาๆครับกำลังนั่งตากฝนอยู่นะฮะมีร่มมันด้วยนะครับ นะเจ้าสาวที่กลัวฝน เจ้าสาวที่กลัวฝนมา
สวยงามเลย
สวยมากเลยจ้า ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับน้ำหวานของเรานั่นเอง ดาวฮิวของเรา สุดยอด นี่คือคนที่สองครับ น้ำของเรามาแล้ว โหเขาวิ่งสุดยอดมากเลยอะ
นี่ไง เพจไอ้นี่
พี่อะไรครับ
แฟดอะไรสักอย่าง
อ๋อเขาวิ่งมืออาชีพมากเลยอะ สุดยอดครับ มาแล้วครับ
5 ยอด ยอดละ3 ชั่วโมง ดีครับ
ครับ เก่งของเราครับผม กระต่ายแล้วโดดมาก กระต่ายป่า
น่าจับไปทำต้ม
ครับผมมาแล้ว ผู้หญิงคนแรกครับผม
อะไร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอะไรครับ ครับผม
เราเพิ่งเห็นเสื้อ
ครับผม
สวัสดีDR ครับผม
ครับผม DR สู้ๆครับ DR เยอะครับผม
ผู้หญิงคนที่สองของเรา เจอดาว ครับเจอทางดาวฮิวแล้วครับ โอ้โหขึ้นเยอะเลย สุดยอดครับผม
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ในที่สุดนะครับ เราก็มาอยู่ บนยอด เป็นที่เรียบร้อย ถึงจุดตรง ลานหินสีทองครับคุณผู้ชม พาไปดูครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะเสียงหอบฮะ เอาละครับ ตอนนี้ถึงจุดชมวิว ลานหินสีทองครับ ไป เห็นแล้วเราจะหายเหนื่อยครับ มาครับ ถึงแล้ว
เข้าไปเช็คตรงไหนก่อนไหมคะ
พี่แจ๊คไม่เอาน้ำอะไรมากินเลยเหรอ วะ ครับ
มาดิถ่ายด้วยกัน
เราก็มาเจอ น้ำหวานเหมือนเดิมครับ
ข้าวก็ต้องลงไปกินข้างล่างไงมันไม่มีแรง
นี่เจ้าสาว สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ไอ้นี่เรียวอ่ะพี่
ครับ
ครับผม
นี่ครับเราถึง จุดชมวิว ลานหินสีทองนั่นเอง
เราต้องใส่ถุงเท้า
ต้องมาครับ นี่โอ้สวยงามมากวันนี้ บรรยากาศครับ สวยมาก นี่มีคนตามเรามาด้วย ขึ้นมาแล้วก็มาสักการะหลวงพ่อครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่เราถึง
ตรงนี้แหละ 2 3
เราขึ้นมาบนยอดจะขึ้นไปอีกยอดหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานพญานาคครับผมไป ถึงลานฮอแล้วครับ ถึงลานฮอแล้ว เราจะกินมาม่า <laughs> เราจะกินมาม่านะครับ นี่ฮะ ไปดูครับ ร้านขาย น้ำแข็งเก๊กฮวยมาม่า แฮปปี้ ตรงนี้เองครับ ครับ
น้ำเก๊กฮวยนะคะ
เราถึง จุด <laughs> ต้องบอกว่าจุด checkpoint ก็ได้นะครับ มาซื้อน้ำ
ต้มขายไงครับ
ฮะ
ไข่ต้มครับ
2 ลูก
นี่นะฮะนักวิ่งของพวกเรามาถึง เราก็ต้องแวะ
2 ลูก 15
ทาน น้ำกันนะครับ
ครับผมครับ
ไข่ต้ม
เก๊กฮวยนะครับ
เจอเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นมาหาเรา ถึงแล้วครับยอดเขาของเรา หนึ่งรอบ ถึงแล้วครับผม เจอแก๊ง DR เพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นพี่แจ็ค พี่ทีนะครับมาด้วย พอจำได้เราไปเจอกันที่อะไรนะ เขา กระโจม ก็มาด้วยครับ ถึงแล้วครับสวยงามมากเดี๋ยวให้พามาดูครับ นี่สวยไหมครับ ความสวยของด้านล่างนะครับวัดเขาวงพระจันทร์ มุม360องศาครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ สวยงามตามท้องพระโรง นี่ถึงแล้ว ว้าว แป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมครับ นี่คือหน้าผานะครับ สวยมาก
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่า
ขอเปลี่ยนท่าท่าจะเยอะมาก
มีแผงด้วย นะฮะ ลงธรรมดานิดนึงแล้วก็ไปลง ข้างๆใช่ไหมน้ำหวาน
ใช่ค่ะ
ไปลง บันไดแล้วก็ไปลง ดาวฮิว ทางดินเหมือนเดิม
ปากแดงชนะเลิศ
เน็ตไอดอลเรานะครับมีคนขอถ่ายรูปนะ
สู้ๆค่ะอีกนิดนึง
โกหก
เข้าหมดบันไดแล้วค่ะ
โกหกอีกนิดเดียว
อีกสี่ห้าโค้ง
ใช่ไหม
ห้าโค้งหมดบันไดแล้วค่ะ
โกหกมาก
หมดบันไดคือจะเจอดินใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็เนินล้วนๆเราหมดบันไดแล้วเราก็ขึ้น
ไม่ลงล่างไงลงเสร็จแล้ว ก็คือเจอดินไง
แล้วเราไปจุดสตาร์ทเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ลงไปถึงจุดสตาร์ทเหมือนทางเดิมอ่ะ
อ้าวแล้วเรา
ก็ขึ้นอีกไงอีกรอบหนึ่ง เอาละฮะบันไดมีแค่นี้นะครับไม่ได้ลงถึงสุดนะฮะเข้าทางดินต่อแล้วครับ แงบ ให้ดูทางครับคุณผู้ชม อันนี้คือขาลงนะฮะแต่ว่า มันขึ้นสูงยังเลยอ่ะ สวัสดีครับ เรามีเพลงปลุกใจให้ฟังนะครับ เพลงปลุกใจให้ฟัง
กลับแล้วครับกลับ ขึ้นมาอีกรอบนะครับ
ครับโอ้โห จริงป่ะเนี่ย นี่ นี่
รอบที่หกรอบที่หกค่ะรวมเดือนที่แล้วด้วย
โอ้สุดยอด
น่าจะครั้งที่หกละ Dunker
ลั่นเนอร์
Runner แต่ว่าจะเป็น Dunker Runner แล้วก็ Dunker อีกรอบนึง <laughs> เดี๋ยวลงไป Dunker อีกรอบนึง
ไปเมา ข้างล่างก่อนแล้วขึ้นมาจะให้คนเข้าคอนเซปต์
Dunker Runner Dunker Dunker Runner Dunker
จ้า ครับ โหกี่รอบแล้วครับเนี่ย
สองครับ
รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลยครับ ครับ
สู้ๆครับ
ครับ สู้ๆครับ แวบ กี่รอบแล้วครับ
ค่ะ
กี่รอบแล้วครับ
รอบที่สองค่ะ
สุดยอดกี่รอบแล้วครับ
ค่ะ
รอบที่สองครับ
สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหมีคนรอบสองเรารอบเนี้ย เราเจอคนเก่งอีกหนึ่งคนครับ กี่รอบแล้วครับ
โอ้รอบสองนะพี่ขึ้นรอบสอง
โอ้ยพี่เก่งทำไมรีบลงจัง สุดยอด
88 315 68 315โอ้เดี๋ยว แล้วก็211
เขานี่เองนี่ฮะเมเม่ของเราครับ
อร่อยมาก
อีกรอบไหมเนี่ย
รอบนึงเหลือขึ้นรอบนึง
เหมือนกันโอเค
ใส่เดิน
ใส่ชิวใส่ชิว ที่เธอนานไม่ใช่เหรอเธอเป็นมัวเมาส์มอยกับบน ลานฮอ
หนูอยู่ตรงพี่แต่เกือบครึ่งชั่วโมงหนูนั่งคุย พอจะลงมาแกบอกว่าอย่าเพิ่งลง
โอ้ยเก่งมากเลยลูก กี่รอบแล้วครับ
ครั้งนี้ จะขึ้นยอด3แล้ว
โอ้สุดยอด สู้ๆครับ
ไปด้วยกันครับ
ครับ
ค่ะนะครับขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับ
สู้เช่นกันค่ะ
ภารกิจของเราครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้กำลังขึ้นรอบที่2เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะจะทำสำเร็จไหมกับภารกิจ พิชิต2ยอดเขาวงพระจันทร์กับการ repeat trail เขาวงพระจันทร์ในครั้งนี้ครั้งแรกด้วยนะครับของเขาวงที่เขาจัด โอเคเลยไปสู้ต่อ
อัปเกรดใหม่ปะ
ดูฮะ
จะไป reset ใหม่ก็ไม่รู้จะไป
ขาแรงประจำเขาวง
reset ที่ไหน
เฮ้ยมันมีลองถามเจ้ายิ่งอ่ะยิ่งเจ้ายิ่งก็ได้ว่าคือมีเด็กที่สนามกีฬาเอ้ยแต่นั้นมันซุนโตะว่ะ
ยอด 6,000 แล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
เกณฑ์เพี้ยนครับ
อ๋อ
นาฬิกาเพี้ยน
มาที่แล้วมา3 รอบได้มา 8,000
8,000
รอบสอง
ถ่ายรูปได้เลย
<laughs> โอ้ยลงมาแล้วเร็วมากอ่ะ อย่างเร็วอ่ะ
ตาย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 ว้า
นั่นแน่
มีเบรกให้พอรอถ่ายรูปด้วยนะ
เอ้ย สตาฟเราวิ่งด้วยนะครับ
ได้สิคะ สู้ๆสู้ๆค่ะ
ครับ สตาฟนะครับคอยให้กำลังใจ
เราอย่าให้เสียชื่อดันเกอร์ครับ
ครับผม
ลพบุรี
โอเค
ลพบุรีเจ้าบ้าน
พี่
ลุยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สองยอดแล้ว
เออ
แต่กลับแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วเจ็บเหมือนเจ็บขา ไอ้เจ็บไอ้ตรงเล็บอ่ะเหมือนจิกอ่ะ
อ๋อมันจิกกันดิ
เออ
เท้าพี่เผื่อเยอะเปล่า
เผื่อเยอะไปดิ เนี่ยดูดิ
มันรัดไม่แน่นหรือเปล่าพี่
ก็ด้วยแล้วมั้ง
มันอาจจะรัดไม่แน่นแล้วมันลงแล้วมันจิกอะ
จิกจิกปึ๊กก็ปึกเลยอ่ะเหมือนจะเปิดเลยอ่ะ
ที่ได้ที่สี่ คิวแท็ก
เอาจริงดิ
ไปไม่ไหวแล้วนอนแล้วอ่ะมายืดให้เขามาเมื่อกี้
หลังจากดื่มน้ำสาบานเป๊ปซี่ไอ้เป๊ปซี่แก้วนั้น พามันขึ้นมาจนได้
น้องก็ยอมมาด้วยน้องน่ารัก
เฮ้ยน่ารักเลยกินน้ำเป๊ปซี่แก้วเดียวเลยเรื่องรีบขึ้นมาเลยอ่ะ
แล้วก็พี่ตรงจุด checkpoint บอกว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำ
เออ
มีคนเลี้ยงน้ำ
ไป <laughs> ไปกินน้ำข้างบน
ไม่ต้องเลี้ยงหนูไม่ได้หนูเอาตังค์มา
อ่ะฝากดูแลครับผม ครับ